Five years on the East Coast. It's time to go home.
ทำไมภาพมันสว่างจัง
ลง mod ไง mod ท้องฟ้า
What's up, sweet? What you want?
ของดี
สว่างแบบนี้สว่างแบบนี้ก็ดีดูรู้เรื่อง
อืม มาดู cutscene
You wanna drive? Yeah, it's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
มาจากไหนวะ
<laughs> กูถึงบอกกูว่าจะลองกั้นขำแบบ <laughs> ไม่ไหวว่ะ
<laughs> อุ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเลนจะจักรยาน อ้าวลักกิ้งเข้าฉากด้วย
Ballers! Drive by! Incoming!
อ้าวเอาไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว
We gotta get back to the hood, man. It's too... You ain't forgotten that.
โดน
I need this more than you, I think.
mission fail ยังยังไม่เริ่มโอ้โห
<laughs>
ตายเลยตายแรงเกินโอ้
โอ้โอ้โอ้หยุดก่อนหยุดหยุดหยุดก่อน
โห โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้
เอือตาย
เราไปดูเราไปดูนี่กัน mission ต่อไปว่ะเพื่อน
Look at, look at,
เอ๊ะทำไมฉาก คุ้น
look who's here. It's Running Man.
คนเด็กก็ เหมือน เดิมทุกที
What, you think you back on the set?
อ่ะ
I told you that, bruh.
แต่เราจะสนุกด้วย
Your word don't mean shit around here.
การ เล่นกับ mod นั่นเอง
Come on, man. Give me... Thought you hang with your brother, huh?
ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอ
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult.
เฮ้ย
You
เฮ้ย
อะไร
wanna drive?
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเครื่องบินเหรอ
เออ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาดับอะไรตรงเนี้ยไม่แล้ว
แล้ว
ลำมันเริ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
เออลำบันเริ่มเลย
ไม่ใหญ่ไปหน่อย
โดนฉีกเฮ้ย mission ยังเล่นต่อได้กูนึกว่ามันพังไปแล้วนะเนี่ย
อ่า เออจริงป่ะ
จริงจริงจริงเนี่ยขับอยู่ตอนแรกนึกว่าพังไปแล้วเออ
จริงเหรอ โอเค
ต่อต่อ ต่อเอ้า
Get in.
<laughs> อย่ากดเดี๋ยว <laughs> อย่ากดเดี๋ยวเพื่อน
ไหนเกิดอะไรขึ้นโอ้
<laughs> mission fail
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเริ่มเลย
เฮ้ยระเบิดนะเว้ย
โอ้เฮ้ยไม่ตายด้วยอ้าวตาย
ไม่ตายก็ว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันอะไร
ปิดก่อนปิดก่อน
อุ้ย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 แล้วทำไมกูบินได้วะตายกลางอากาศ
กูมีอะไรให้เล่นเว้ยขับรถขับรถเพื่อนขับรถกูแนะนำให้มึงหามอไซค์สักคันหนึ่งไปเพื่อน
อะไร ได้เลย
ดูตำรวจวิ่งวิ่งตาม <laughs> อยู่เฉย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตำรวจวิ่งเข้าไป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  รอรอมันขึ้นก่อนรอมันขึ้นรอมันกำลังจะขึ้นก่อน เอาเอากดกด เฮ้ยมันไม่เอามอไซค์แล้ว
อืม
มันไปเอารถคันอื่นมันไปเอารถชาวบ้านไว้ดูดิดูดิหยุดก่อนหยุดก่อน ขับไปขับไป
อืมอืม
อืออือ
อืมอืม อืมอืมอืม ระเบิดไปเลยอ่ะ
กูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันมันฮาจริง
หายไปเลย
นายนายต้อง
อืม
นายต้องไอ้นี่เว้ยรถ รถรถมอไซค์อ่ะรถมอไซค์อ่ะฮาสุดแล้วอ๋อไอ้เหี้ยตัวคนตัวปิว
อืม
เฮ้ยมันจอดอยู่อ่ะมันเบรกอยู่เออวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป <laughs> ไปนู่นเลย <laughs> ให้มันเก็บก่อนให้มันเก็บก่อน เอามึงไม่ให้มันเก็บอ่ะ
Los Santos is
มึงให้มันเก็บก่อนดิ
กูก็พยายาม พยายามอยู่
ดูดิมันไปแย่งรถชาวบ้านแล้ว ไม่ให้มันขึ้นไม่ให้มันขึ้นอย่าอย่าอย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น อยู่ข้างบน
หล่นหล่นลงมาแล้ว
นี่นี่นี่
เหลือคันเดียว พุ่งใส่เลยแล้วกัน เอ้ย
โอ้
ขึ้นไม่ไหวแล้วได้แค่นี้
เอาเอาเอากวนตีนเอาเอา เอาเอา
ทางแม่งกูขึ้นรถ
You can't jack me.
โอ้ย โยนกูทิ้งเฉยเลย โอ้ย
Thinking of staying.
Why?
My
Hop in, C J.
ลงดีๆไม่เป็นไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ลงดีๆไม่เป็นขึ้นรถดิขึ้นใหม่
We were always here, fool.
อยากลง แบบพิสดาร
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
เอ อ
ตกแต่ง
Shit.
เสียงได้ยินเสียง
Told you he was crazy.
หายเลย
You jacked up.
ตายห่าไปแล้ว
What's this?
เลือดไหลแล้ว
Shit look
เสียงภาคยังอยู่แต่ตายห่าไปแล้ว
No respect for the hood. All clean as shit.
กูว่าพูดจบแล้ว mission fail แน่เลย
Get you skinny, C J.
ทำไมป้ายมันอยู่งั้นนะ อุ้ย ไอ้เหี้ยแล้ว
เห็นเหมือนกูใช่ไหม
เมื่อกี้นี่อะไรวะเงี้ยว ไอ้เหี้ยโดนไฟคอก
Get out my
โอ้ย ฟาดหัวแตกเลย ยังไม่ทันเดินเลย เอาเอาเอาตายตาย เข้าแบบปกติไม่ได้มั้ง
โอเคโอเค
What we looking for, Smoke?
เป็นไง เข้าปกติก็ไม่ได้
เออเพื่ออะไร
Meeting some San Fierro Rifa,
ใช่ เพื่ออะไรก็ ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าแบบปกติ
cutting some kind of deal.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
Shit.
อ้าวแล้วพวกกูไปยังไงเนี่ย
I look like them.
Motherfuckers clock!
พอดีเลย
We gotta get those fools.
จะพุ่งมาจากไหนวะ เอาเอา เอารถมาพอดีเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
I'm about to pop these fools.
ยก หน้าไงวะ
ยกไม่ยกได้ด้วยเหรอเอ้ยยกได้ว่ะ
Roll up on them, C J,
มันต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
so I can get a shot.
ทางขวา <laughs>
เดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรก
ขับไปขับไปขับไป เลยเลย ไอ้เหี้ยเลย
อะไรเลยเหรอ
เลยกูบอก
ไอ้เหี้ยพุ่งมาจากไหนวะ โอ้ ไอ้เหี้ยลง
เดี๋ยวซ้าย
Lopez line out a
แล้ว
ครับ
job.
ซ้ายครับ ซ้ายครับโอ
Motherfucker always trying to keep a player down.
้
You got that right.
ทางขวา ทางขวา
โอเคขวาไหนขวานี้
ไม่ต้องแล้วลงเอ้ยอย่าอย่าลง
ขวา ขวานี้ไง
ทางนู้นทางนู้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขี้เกียจ
Man, this is a spot.
เอ้า
Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit.
เกียจละ
I'm gangster.
ไปไหนแล้วรถเลยรถ
Come on, let's leave Lopez
รถหายไปไหนแล้ว
no.
Hey, I'll stick with Jeff.
I see you guys back on the set.
เงี้ยว แล้วรถกูคันไหนแล้วเนี่ยโอ้ ขันส่งกระสีโอ้ย
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
มีเขียวด้วยนะ
I miss you these five years.
เงี้ยว เหมือนเราดึงดูดจักรยานเข้ามา
ดูทุกอย่าง
เสียงอะไร
Ballers,
เสียง อะไร
drive by, income.
ใช้คำว่าเสียงอะไร
Oh, motherfucker, my car!
เสียงระเบิดเนี่ยเพื่อน
นั่นคือเสียงอะไร
We gotta get back to the hood, man. It's
นั่นมัน น่าสนใจ
น่าสนใจ
น่าสนใจ ได้ไหม
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้โอ้
<laughs> อด
น่าสนใจแน่ๆเออ เหมือนเมื่อกี้กูชนอะไรบางอย่างแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย หายไวด้วย
What the? Oh, man.
มองไม่
You look like a
ไปไหนแล้ววะ
<laughs> มึงมองไม่ทันล็อก
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
spacebar spacebar
ตำรวจครับ ตำรวจมึงจะหยุดไหมหยุดหยุด
เอ้า
แปะ
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ไอ้นี่มาไงเนี่ย ไอ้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 นี่มาไงเนี่ยไอ้ไอ้ต้นเนี้ย
ไม่ ไม่รู้
มันมันควรจะต้องไม่ลอยไปด้วยไหมมันลอยขึ้นไปได้ไงวะ ฮะ เมื่อกูกำลังดูแบบหนังซูเปอร์แมนอะ แล้วแบบมันปล่อยขึ้นโซนิกแล้วแบบตู้มทุกอย่างลอยขึ้นฟ้า
เออ
อย่างนั้นเลยเฮ้ย
<laughs>
อ้าววันดีฮอลลีวูด
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
You dead, motherfucker.
โอเคกูไปกับมันเลยทีนี้ <laughs> โอ้ มีระเบิดแถมไปด้วย ไปเราจะไป ไววูดกัน
โอเค <laughs>
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะอ่ะ อ๋อ แล้วกูแล้วกูจะเอาพยานพาหนะที่นี่ อุ้ย
พอพอพอ
ถ้าต่อยพวกเคี้ยวกันเองจะเป็นไรไหม
ตำรวจมา